สวัสดีครับ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินต่างๆ คือสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ และอาคารนี้ก็เช่นกัน ถือเป็นจุดศูนย์กลางในการบริหาร และงานธุรการต่างๆ ของวิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี ก็ว่าได้ครับ โดยส่วนมากงานประชุม อบรม สัมมนาต่างๆ จะเกิดขึ้นที่อาคารแห่งนี้ครับ ดังนั้นความปลอดภัยของผู้อบรม หรือผู้ที่เข้ามาใช้งานต่างๆ ถือเป็นเรื่องสำคัญยิ่งครับ วันนี้เราจะไปดูกันว่าหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น เราควรปฏิบัติตัวอย่างไร เพื่อให้เราปลอดภัยจากเหตุการณ์นั้นครับ ภายในอาคารจะมีระบบป้องกันและเตือนภัยดังนี้ครับ เรามาดูกันว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น เราควรปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่ออยู่ในอาคารนี้ เริ่มต้นที่ชั้นสามก่อนนะครับ ชั้นสามบันไดหนีไฟจะอยู่ทางด้านขวามือของอาคารครับ ชั้นสองจะอยู่ที่ด้านขวามือของอาคารเช่นเดียวกันครับ และหากท่านอยู่ในห้องประทุมราชจะมีประตูด้านหน้าและด้านข้างเป็นทางเข้าออกครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น สัญญาณเตือนภัยจะดังขึ้น ห้ามใช้บันไดกลาง ให้ใช้บันไดหนีไฟ และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ในวิทยาลัยเท่านั้นครับ และไปรวมพลกันที่จุดรวมพล ในกรณีที่ไม่สามารถควบคุมสัญญาณฉุกเฉินได้ สัญญาณไซเรนจะดังขึ้น เจ็ด ครั้ง และในกรณีที่สามารถควบคุมเหตุการณ์สู่ภาวะปกติได้ สัญญาณไซเรนจะดังขึ้น หนึ่ง ครั้งครับ เพื่อให้การอบรมสัมมนาของท่านในครั้งนี้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย กรุณาปิดอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิด หรือเปลี่ยนเป็นระบบสั่น ทางวิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนวิทยาลัยในครั้งนี้ ขอบคุณครับ